สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ คุณครูจะมาสอนเรื่องการหารลงตัวและการหารไม่ลงตัว แล้วก็การหาผลหารและเศษนะคะ โดยผ่านแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบสี่ถึงสิบแปด นะคะ มาเริ่มกันเลยค่ะ มาเริ่มที่แบบฝึกหัดหน้า สิบสี่ นะคะ การหารลงตัวและการหารไม่ลงตัวนะคะ ในข้อที่หนึ่งนะคะ เติมตัวเลขแสดงจำนวนและเขียนเครื่องหมายถูกในช่องสี่เหลี่ยมช่องว่างให้ถูกต้องนะคะ อ่า ข้อที่หนึ่งจัดตัวนับ สิบสาม อันเป็นกลุ่มกลุ่มละ สาม อันได้ ได้กี่กลุ่มคะ เราก็มานับที่กลุ่มนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้ สี่ กลุ่ม เราเขียนเลขสี่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นแล้วเหลือตัวนับกี่อันก็คือตัวนี้นั่นเอง เหลืออยู่หนึ่งอันนะคะ ซึ่งการที่ตัวนับเหลือแสดงว่าเป็นการหารที่ไม่ลงตัวนะคะ เราติ๊กช่องไม่ลงตัวอย่างนี้ค่ะ มาต่อที่ข้อที่สองกันค่ะ จัดตัวนับ สิบเอ็ด อันเป็นกลุ่มกลุ่มละ สี่ อันนะคะ ได้กี่กลุ่มคะ นับ หนึ่ง สอง ได้ สอง กลุ่มใช่ไหมคะ จากนั้นและเหลือตัวนับอยู่ สาม อันเนาะ แสดงว่าเป็นการหารที่ไม่ลงตัวเหมือนกันนะคะ ในข้อที่สาม จัดตัวนับ สิบ อันเป็นกลุ่มละ ห้า ได้ หนึ่ง สอง ได้ สอง กลุ่ม และเหลือเศษมีไหมคะ ไม่มีเราใส่เป็น ศูนย์ อันนั่นเอง แสดงว่าการหาร สิบ หารด้วย ห้า นี้เป็นการหารที่ลงตัวนะคะ เราก็ติ๊กลงตัวลงไป มาดูแบบฝึกหัดหน้าที่ สิบห้า นะคะ เป็นการจัดกลุ่มเหมือนเดิมนะคะ จัดตัวนับ เจ็ด อันเป็นกลุ่มละสอง อ่า เป็นสองกลุ่มนะคะ กลุ่มละเท่าๆกัน ได้กลุ่มละกี่อันคะ อ่า ได้กลุ่มละ สาม อัน จะต่างจากข้อเมื่อกี้นะคะ อ่า ข้อเมื่อกี้จัดเป็นกลุ่ม แต่ข้อนี้ให้เป็นกลุ่มละเท่าๆกัน จากนั้นก็เหลือตัวนับอีกหนึ่งอันใช่ไหมคะ ที่ยังไม่ได้จัดก็เหลือหนึ่งอันแบบนี้ ถ้าเราเขียนในรูปการหารนะคะ ตัวนับทั้งหมดในข้อที่หนึ่งก็คือมี เจ็ด อันใช่ไหมคะ จัดเป็นสองกลุ่มเราหารด้วยสองเลยค่ะ อ่า เหลือ อ่า ได้เท่ากับ สาม อันใช่ไหมคะ กลุ่มละ สาม อัน และเหลือ หนึ่ง อันเราเขียนเป็นเศษเลยค่ะ ถ้าเขียนในรูปการหารจะได้ เจ็ด หาร สอง เท่ากับ สาม เศษ หนึ่ง นั่นเองนะคะ มาดูข้อที่สองนะคะ จัดตัวนับ สิบเจ็ด อันเป็น ห้า กลุ่ม กลุ่มละเท่าเท่ากันจะได้กลุ่มละ สาม อันนั่นเอง และเหลือตัวนับอยู่ที่ยังไม่จัดอยู่ สอง อันใช่ไหมคะ อ่ะ เราเขียนลงไปแบบนี้ จากนั้นเขียนในรูปการหาร ตัวนับทั้งหมด สิบเจ็ด อันเนาะ เราหารด้วย ห้ จะได้เท่ากับอ่ะกลุ่มละสามก็สามแล้วก็เหลือสองก็ใส่เศษละกัน เศษสองนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ มาต่อที่ข้อที่สามเนาะ จะคล้ายๆแต่ วิธีการเขียนเขาไม่เหมือนกันนะคะ อันนี้จัดเป็นกลุ่มนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มละห้าอัน สิบเจ็ดอันนะคะ แบ่งเป็นกลุ่มละห้าอัน จะได้อยู่สามกลุ่ม เห็นไหม คล้ายๆข้อสอง เหมือนข้อสองเลย แต่โจทย์ต่างกัน จากนั้นเหลืออยู่สองอันนะคะ อ่ะ เขียนในรูปการหารก็สิบเจ็ดเหมือนเดิมเลยค่ะ หารด้วยห้า อ่า ได้สามก็เท่ากับสาม เหลือก็คือเศษ เศษสองนั่นเอง มาดูข้อที่สี่ ข้อสุดท้ายของหน้าที่สิบห้ากันนะคะ จัดตัวนับสิบเจ็ดอัน เป็นกลุ่มกลุ่มละแปดอัน ได้กี่กลุ่มคะ อ่า ได้สองกลุ่มเนาะ และเหลือตัวนับอยู่หนึ่งอันที่ยังไม่ได้จัดนะคะ ถ้าเขียนในรูปการหารก็สิบเจ็ดตั้ง หารด้วยแปด ได้ก็คือเท่ากับสอง เหลือก็คือเศษ เศษหนึ่งนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ ไปเร็ว คุณครูไปเร็วไหม มาต่อหน้าต่อไปเลยค่ะ การหาผลหารและเศษ มาเริ่มที่แบบฝึกหัดหน้าสิบหกนะคะ อ่า ในแบบฝึกหัดหน้าสิบหกนะคะ มาดูที่ตัวอย่างก่อนเลย เจ็ดหารสองเท่ากับช่องว่างใช่ไหมคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหารจะได้ว่า อ่า มาดูที่ตัวหารก็คือเลขสองใช่ไหมคะ เราก็มาดูว่าแม่สอง สองคูณอะไรเท่ากับเจ็ด ก็เราก็ใช้สองคูณช่องว่างเท่ากับเจ็ดแบบนี้ ซึ่งเนื่องจากสองคูณสามเท่ากับหก ไม่มีตัวที่คูณเท่ากับเจ็ดเนาะ อ่า ตัวที่ใกล้เคียงก็คือสองคูณสามเท่ากับหก แล้วก็ เอาเจ็ดมาลบหกเหลือหนึ่ง ดังนั้นเจ็ดหารสองก็จะได้สามแล้วก็เศษหนึ่ง ยังไงนะคะ มาดูที่แบบฝึกหัดเราเลยดีกว่าข้อที่หนึ่งค่ะ อ่ะ ข้อที่หนึ่ง สิบสามหารห้านะคะ ใช้ความสัมพันธ์ของการคูณและการหาร อ่ะ เราจะมาดูแม่ห้ากันนะคะ แม่ห้า ห้าคูณอะไรได้สิบสามมีไหมคะ อ่ะ ห้าคูณช่องสี่เหลี่ยมเท่ากับสิบสาม อ่า ซึ่งเนื่องจาก อ่า เนื่องจาก ห้าคูณ สอง เท่ากับสิบเนาะ เพราะไม่มีห้าคูณอะไรได้สิบสามใช่ไหมคะ ก็มีแค่ห้าคูณสองเท่ากับสิบ ห้า สามสิบห้าก็เกินสิบสามไปแล้วนะคะ อ่า ตัวที่ใกล้เคียงลืมบอกไปว่าตัวที่ใกล้เคียงกับเลขสิบสามนั้น ต้องใกล้เคียงและก็น้อยกว่าตัวเลขนะคะ สิบสามนะคะ ต้องน้อยกว่านะคะ ถ้าสิบห้าใกล้ก็จริง แต่ว่า อ่า มันเยอะกว่าสิบสามเราใช้ไม่ได้นะคะ ก็มีห้าคูณสองเท่ากับสิบและ เอาสิบสามลบสิบค่ะ จะเหลือเป็นเศษเท่ากับสามใช่ไหมคะ ก็แสดงว่ามันเหลือเศษสามนั่นเอง ดังนั้น สิบสามหารห้าได้เท่าไหร่ เราเอาตัวนี้ไปตอบค่ะ ตัวที่เป็นตัวคูณกับห้าก็คือสอง ห้ามเอาสิบไปตอบนะ และเศษก็คือตัวที่ลบได้ก็คือเศษสามนั่นเอง สี่คูณ ช่องว่างเท่ากับสามสิบสอง อ่า ซึ่งเนื่องจาก เนื่องจาก สี่ คูณแปดเท่ากับสามสิบสองใช่ไหมคะ อ่า และ สามสิบสองลบสามสิบสองเท่ากับศูนย์ อ่า ดังนั้น สามสิบสองหารสี่จะได้เท่าไหร่คะ ก็เอาตัวนี้มาตอบนะคะ ก็คือได้แปด เศษศูนย์นั่นเอง ก็คือเป็นการหารลงตัวนั่นเองนะคะ ถ้าเราจะตอบเราตอบแค่แปดก็ได้นะคะ มาดูแบบฝึกหัดหน้าสิบเจ็ดกันค่ะ อ่า ข้อที่สาม แปดหารสามนะคะ แปดหารสาม เราดูสูตรคูณแม่สามเลยค่ะ สามคูณช่องว่างเท่ากับแปด และเนื่องจาก อ่า เนื่องจากสามคูณอะไรได้แปดมีไหมคะ อ่า จะเห็นได้ว่า อ่ะ ดูสูตรคูณของครู สามคูณหนึ่ง สาม สาม สอง หก สาม สาม เก้า อ่า ซึ่งไม่มีเท่ากับแปดเนาะ จะมีใกล้เคียงกับแปดก็คือเก้ากับหกใช่ไหมคะ ซึ่งเก้ามันเยอะกว่าแปดใช้ไม่ได้ เราก็เลยเอาสามคูณสอง เท่ากับหกนะคะ และเอาแปดลบหกค่ะ แปดลบหกเท่ากับสอง เป็นเศษ ดังนั้นแปดหารสามได้เท่าไหร่ ก็คือเอาตัวนี้มาตอบ ก็คือได้สองเศษสองนั่นเอง มาดูข้อที่สี่ค่ะ สิบห้าหารหก ดูสูตรคูณแม่หกค่ะ หกคูณช่องว่างเท่ากับสิบห้า ไล่แม่หกไปค่ะ หกหนึ่งหก หก สอง สิบสอง หก สาม สิบแปด อ่ะ เกินแล้ว ก็แสดงว่าเราใช้ตัวนี้ก็คือ หก คูณ สอง เท่ากับ สิบสอง นะคะ ตัวที่ใกล้เคียงต้องน้อยกว่านะคะ ต้องน้อยกว่า สิบห้า นะคะ อ่า เนื่องจาก หก คูณ สอง เท่ากับ สิบสอง อ่า แล้วก็เอา สิบห้า ลบ สิบสอง เลยค่ะ และ สิบห้า ลบ สิบสอง เท่ากับ สาม ดังนั้น สิบห้า หาร หก จะได้ เอาตัวนี้มาตอบค่ะ ได้ สอง เศษ สาม นั่นเอง มาดูข้อที่ ห้า นะคะ ยี่สิบสอง หาร เก้า ดูแม่ เก้า เลยค่ะ เก้า คูณ ช่องว่างเท่ากับ ยี่สิบสอง ท่องแม่ เก้า เลยค่ะ เก้า หนึ่ง เก้า เก้า สอง สิบแปด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ยี่สิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด อ่ะ ซึ่งไม่มีเท่ากับ ยี่สิบสอง ใช่ไหมคะ ใกล้เคียงก็คือ เก้า สอง สิบแปด นะ เราก็ใส่ไปเลย เนื่องจาก เก้า คูณ สอง เท่ากับ สิบแปด และเอา ยี่สิบสอง ลบ สิบแปด ยี่สิบสอง ลบ สิบแปด เท่ากับ สี่ ใช่ไหมคะ ดังนั้น ยี่สิบสอง หาร เก้า ได้ เอาตัวนี้มาตอบก็คือได้ สอง เศษ สี่ นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างคะ มาต่อแบบฝึกหัดหน้า สิบแปด หน้าสุดท้ายของวันนี้กันนะคะ ข้อที่ หก เจ็ด แปด ค่ะ มาเริ่มที่ข้อที่ หก นะคะ สี่สิบ หาร แปด นะคะ สี่สิบ หาร แปด แล้วก็เอาใช้แม่ แปด เนาะ แปด คูณอะไรได้ สี่สิบ คะ อ่า แปด คูณอะไรได้ สี่สิบ คะ ท่องแม่ แปด เลยค่ะ อ่า แปด หนึ่ง แปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่ แปด สี่ สามสิบสอง แปด ห้า สี่สิบ อ่า มีเนาะ เนื่องจากเลย แสดงว่าข้อนี้หารลงตัว แปด คูณ ห้า เท่ากับ สี่สิบ และเอา สี่สิบ ลบกัน เท่ากับ ศูนย์ ดังนั้น สี่สิบ หาร แปด จะได้เอาตัวนี้มาตอบนะคะ ได้ ห้า เศษ ศูนย์ นั่นเองนะคะ อ่า สำหรับข้อ เจ็ด แล้วก็ข้อ แปด นะคะ คุณครูอยากให้เด็กๆลองฝึกทำเองนะคะ แล้วก็ส่งงานคุณครูมานะคะ วันนี้คุณครูจะให้ส่งงานหน้า อ่ะ ส่งงาน ส่งงานหน้า สิบหก ถึง สิบแปด นะคะ ในไลน์กลุ่มคณิตศาสตร์หรือในสคูลไว้นะคะ อย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยด้วยค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ